สำหรับลูกค้าที่อยากเลี่ยมเป็นเซตนะคะ จัดระบบของสร้อยคอ หรือว่าธีมของงานเลี่ยมให้มันอยู่ในสไตล์เดียวกันนะคะ ลองมาดูของลูกค้าเจ้านี้กันค่ะ ลูกค้ามีนาคปรกของหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นทรงจิ๋วๆยอดนิยมมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมเลี่ยมแบบฝังเพชรรอบกรอบแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็เป็นทรงไซส์จิ๋วที่เป็นการฝังเพชรที่เป็นตัดขอบสีเดียวคือขอบสีทองนะคะ เน้นให้ตัวเรือนนะคะ ไม่แย่งซีนของตัวงานพระค่ะ โดยความหนาของกรอบทอง 90% เต็มในการขึ้นมือใหม่ก็จะมีความหนาทั้งห่วงและหูค่ะ ส่วนองค์ทรงกลมแบบนี้นะคะ สามารถทำเป็น 3 หู หรือว่าทำเป็นแบบหูเดียวก็ได้ แต่ลูกค้าเลือกที่ทำเป็นคอลเลกชันแบบฝังเพชรนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะในสไตล์แบบชุบสีเดียวธีมเดียวกันเลยนะคะ ให้ดูเข้ากัน และจุดเด่นของงานเลี่ยมสไตล์นี้ก็คือ เราจะมีการฉีกทั้ง 3 จุดเพื่อยืดอายุของการใช้งาน หรือว่าลดแรงกระชากจากสร้อยคอและพระอีกองค์หนึ่งค่ะ เราไปดูกันอีกองค์หนึ่งนะคะสำหรับ 25 พุทธศตวรรษค่ะ ซึ่งดีไซน์ของงานนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้า shape เข้าโค้ง สัดส่วนของเขาก็จะมีความพอดีพอดี ซึ่งจะเป๊ะกว่างานแบบกรอบสำเร็จรูปนะคะ โดย 2 องค์นี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกแกะลาย เน้นความลึกและชัดของตัวเรือนนะคะ แต่ไม่ได้เน้นความวิบวับแวววาวเหมือนงานฝังเพชร แต่เน้นความหนาของแผ่นทองที่เป็นงานขึ้นมือใหม่ แล้วก็เน้นกันฉีกบริเวณตรงหูนะคะ การแกะลายก็จะเล่น detail ได้ลึกและชัดกว่างานแผ่นทองบางๆนะคะ เพราะฉะนั้นการขึ้นมือนะคะ ก็จะใช้ความหนาอยู่ที่ประมาณ 25 ไมโครค่ะ ส่วนทรงเสมานะคะ ทรงเสมาทรงนี้จะเป็นทรงเสมาที่ไม่ใช่เสมายอดนิยมทั่วๆไปจะเห็นความแหลมหรือการจั่วหัวที่แตกต่างกันไป ต่างจากเสมาของหลวงพ่ออื่นๆค่ะ ซึ่งองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุ ความแหลมของจั่วหัวหรืออะไรต่างๆนะคะ จะดูแตกต่างกันไปมากนะคะ ก็คือจะเน้นการฝังเพชรที่บริเวณฐานของเสมาและหัวเบาๆ ไม่เน้นฝังเพชรเยอะมากนะคะ แต่เน้นแกะลายลึกและชัด แล้วก็เล่น detail ของตัวเกลียวหน้าให้ดูมีมิติขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นดีไซน์คลาสสิกยอดนิยมที่ไม่ดูเรียบจนเกินไป และไม่ดูหรูมากจนเกินไป ถือว่าลงตัวมากๆสำหรับการออกแบบกรอบในเซตนี้ทั้งหมดถึง 5 กรอบที่ส่งมาทำพร้อมกันค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะต้องการเลือกดีไซน์ให้ดูแตกต่างจากองค์อื่นๆนะคะ โดยเลือก texture ของผิวทองเป็นแบบผิวทรายซาตินค่ะ ก็ปะซุ้มตรงจั่วหัวนิดนึงแล้วทำเป็นซุ้มดอกพิกุลนะคะ ไล่ระดับมาให้ดูสวยงาม สำหรับใครที่ชอบความหรูหราซอก็ขอแนะนำให้เลือกขอบทองนะคะ เป็นแบบเนื้อซาติน แต่ว่าเนื้อซาตินเนี่ยเขาก็จะมีความเข้มของสีทองที่ไม่จัดจ้านเท่ากับงานแกะลายหรืองานเกลี้ยงเงานะคะ ด้านข้างก็แกะลายเปลวเพลิงสวยๆตามแบบฉบับงานเลี่ยมกรอบทองไทยแบบประยุกต์สำหรับท่านไหนที่ชอบงานเลี่ยมสไตล์แบบยอดนิยมทั้ง 5 รูปแบบนี้สามารถส่งมาทำกับซอได้นะคะ ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์หยุดทุกวันพุธค่ะ